คลิปนี้พามารีวิวตู้เชื่อมมิกราคาดีและใช้งานได้จริงกันครับ ตัวนี้เป็นตู้เชื่อม สาม ระบบของ REAIM รหัส MIG สี่ร้อย บี ครับ อุปกรณ์ที่เราได้จะมีที่เคาะพร้อมที่ขัดแปรงลวด หัวเชื่อมมิกพร้อมสายความยาวประมาณ สอง เมตร หัวเชื่อม เอ็ม เอ็ม เอ พร้อมสายความยาวประมาณ หนึ่งจุดห้า เมตร สายกาวความยาวประมาณ หนึ่ง เมตร หน้ากากเชื่อม และลวดเชื่อม หนึ่ง มิลขนาดครึ่งกิโลแถมมาให้ด้วยครับ ตัวเครื่องเขาก็ทำออกมาโทนสีขาว เรียบๆแบบนี้เลยครับ ด้านหน้าจะมีปุ่มให้ปรับ สาม ตัว เดี๋ยวมาดูรายละเอียดตอนเชื่อมกันอีกทีครับ ส่วนด้านหลังจะมีสวิตช์เปิดเครื่อง หนึ่ง ปุ่มครับ และก่อนที่เราจะไปใช้งานตัวเครื่อง เดี๋ยวผมจะให้ดูขั้นตอนการใส่ลวดเชื่อมมันก่อนครับ หลังจากที่ติดตั้งลวดเชื่อมแล้วก็ให้เราติดตั้งสายเชื่อมมิกที่ด้านหน้าตู้เชื่อมได้เลยครับ จากนั้นก็กดให้ลวดเชื่อมไหลออกมาจากปลายเล็กน้อย แล้วก็ค่อยตัดออกครับ โดยการตั้งค่าหน้าเครื่องผมก็จะลองตั้งตามนี้ดูก่อนครับ และจากการที่ไปทดลองเชื่อมมิกแล้ว ซึ่งต้องบอกก่อนว่าอันนี้คือการเชื่อมมิกครั้งแรกของผมด้วยนะครับ แต่ต้องบอกว่ามันคือการเชื่อมที่ง่ายมาก ถึงผมจะเชื่อม เอ็ม เอ็ม เอ มาบ้างแล้ว แต่ก็ไม่ได้บ่อยนะครับ ก็สามารถเชื่อมครั้งแรกได้ดีอย่างที่เห็นเลยครับ และการเชื่อม เอ็ม เอ็ม เอ ตัวเครื่องก็สามารถใช้งานได้ครับ แต่ก็ต้องปรับไฟกันอยู่พักหนึ่งเหมือนกันครับ ก็เป็นตู้เชื่อมที่เหมาะสำหรับงาน ดี ไอ วาย เล็กๆน้อยๆดีเลยครับ หรือพ่อบ้านที่อยากมีติดไว้เชื่อมราวตากผ้า อันนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์เลยนะครับ เพราะด้วยอุปกรณ์และสายที่แถมมาให้อาจจะสั้นไปหน่อย เลยทำให้การใช้งานนั้นค่อนข้างจะจำกัด ก็แนะนำเลยครับ ลองเอาไปใช้งานดู ไม่ต้องเชื่อมเก่ง ฝึกแค่แป๊บเดียวเดี๋ยวก็ทำได้แล้วครับ ใครสนใจสินค้าพิกัดสั่งซื้อตะกร้าด้านล่างนี้เลยนะครับ